นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับเคนนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาเล่น การสุ่มคำสาปนะฮะผมได้คำสาปหัวจิ๋ว สมองจิ๋วนะฮะ คำสาปนี้
ลืมเอาให้กิน
โอเคนะ สมองจิ๋วรออีก1 นาที คำสาปสมองจิ๋ว ต้องเอาอันนี้หลบแล้วก็ อันนี้
พี่ กินเลย ต้องกินดึก
นี่นะ
กินเลย
เดี๋ยว
ชอบไปกินดึก
ผมจะลองกระโดดลงปล่องไฟ ว่ามันจะเป็นยังไงถ้าผมกระโดดลง ไม่มีอะไรโอเค แบบนี้ไม่มีอะไรมากครับ รอคำสาปอย่างเดียว ทำไมภาพนี้มันคุ้นๆอะ คุ้นหูคุ้นตา ภาพคุ้นหูคุ้นตา
เอ้าทำไมนอนเงี้ยบูดเบี้ยวเงี้ยกิน เดี๋ยวจะโดน
คุ้นหูมาก
นี้
โอเค 2 1ฮะ โอ้โห นั่นไง ก็ว่าอยู่ สายตาจริงด้วย คือผม ทำไมผมลอยล่ะ เดี๋ยว ทำไมผมลอยได้อะเมื่อกี้ เบอร์ไม่เป็นไรหรอก ยังไงผมก็เห็น แต่คนดูจะไม่เห็นกันผมใส่ ครับตกมาเลยนี่ไม่มีปัญหาครับ กระโดดออก ยกครับ โอเค โอ้โห
อะไรโอเคอะไร
โอเค ผมว่านะทีนี้ ผมเจอสัตว์ประหลาดแล้ว ไม่ได้เล่นหรอกมั้งครับ ดูท่า กระเป๋ามีอะไร ไม่มี ผมว่าไม่น่าได้เล่นหรอก โอเค โอเค ก็คำสาปจะหายละอ่ะเดี๋ยวลืม วีตู หายตู ฮะ เดี๋ยว อย่าบอกนะ คำสาปมันจะเพิ่มมันไม่ได้ คือ คำสาปที่ผมได้คือ เดี๋ยว เดี๋ยวนึงนะ เดี๋ยวผมได้คำสาปอะไรมาเนี่ย ฮะ โอ้โห คำสาปที่ผมได้แล้วดูเพื่อน คือคำสาปอะไร ก่อนนี้ได้ครับน่าจะได้คำสาปตายแล้วตายอีก <laughs> โอเคแรงโน้มถ่วงกลับมาเหมือนเดิม เดี๋ยว มันจะปรับอย่างอื่นไม่ได้เลยใช่ไหม ผมนั่งเล่นนะ โอ้โหออกบ้านก็ยากอีก อุตส่าห์ปรับ skin ตัวเล็ก โอ้อุตส่าห์ปรับ skin ตัวเล็กมาแทนที่จะได้ตัวเตี้ย เอาเดี๋ยว ผมขึ้นสไลเดอร์แล้วลื่นบันได ฮะ มันคือ ไหนแว่นตาผมดิ โอ้โห ใช้ UDC แว่นตายังดีกว่าอีก แว่นตาฮะ เมื่อกี้คือ เสร็จผมปาก ฟาดไปหนึ่งทีผมไม่เห็นด้วย แล้วนี่ฟาด ฟาดครับ ผมมองไม่เห็นแต่ผมก็ฟาด โอ้ฮะ ผมมองไม่เห็นแต่ผมก็ฟาดไหน ได้ปะไม่ได้ฟาด โอเค อ๋อ เดี๋ยวนะฮะ นี่ โอ้โหตบไม่โดน เดี๋ยวเมื่อกี้คำสาปอะไรใหม่มาเดี๋ยวผมขออ่านก่อน คำสาปใหม่เฮ้ย เมื่อกี้คือ อะไร เมื่อกี้คำสาปอะไร มันคือ อย่า เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้อ่าน ไหนมาดูกัน อ่ะไอหัวใหญ่โดนตบ โอเค เดี๋ยวเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้นะมันคือ มันเหยียบดิ เหยียบเองฮะ อ่ะเล่นเอง นี่ยืนตรงกลาง โน เดี๋ยว ฟอยซาวะนะ โอ้โห โอ้โหเด้งเลย เดี๋ยว โอ้โห อะไรวะเนี่ยทำไมผมต้องมาโดนอย่างนี้ด้วย อ่ะ1ใน2เนี่ย โอ้โห ไม่มีอะไร ขอร้อง10 คะแนนคือเดี๋ยว มา ได้นี้แล้ว สาบ ดูคำสาปผมครับ นี่ อันนี้ไม่รู้คืออะไร อันนี้รู้ว่ามันทำให้ผมเห็นเลย ผมรู้เลยมันคืออะไร มันอยู่ข้างล่างผม ผมไม่สามารถไปไหนนะฮะคือ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย สงกรานต์เหรออ๋อไม่ใช่เพนบอล โนผมก็เล่นไม่ได้อะดิมือมันลาวาไม่พอผมโดนอีกผมต้องใส่แว่นตาตลอดไม่งั้นผมมองไม่เห็น ศึกลับด้านฮะ ทุกอย่างจะดูแปลกๆ โอ้โห กล้าเลยครับเดี๋ยวผมปรับอะไรนะ โอ้โหปรับอันเนี้ย เดี๋ยวแม่ผมลดแสง จะมืดหน่อยนะฮะ นะลดแสงขึ้นนิดนึงโอเค ไม่ไหวแล้ว โอเคผมไม่ไหวกับคำสาปนี้ละ โอ้โหโอ้โห ผมขึ้นเลย ไม่อยู่แล้ว ฮะอันนี้คือ เนี่ยมันดูหลอนน่ะเนี่ย มันหลอน หลอนนะโอ้โหนะตัวกล้องจ้าๆไปเนี่ยโอเคได้เวลาขึ้นบ้าน นี่ นี่ขังเย้ เดี๋ยว เด้งดีกว่าแทมโพลีนนี้ โอเคไปแล้ว เมื่อกี้คนน่าจะเห็นนะ ว่ามันหาย60 วิ นี่ผมจะได้ โอ้ยแล้วคือ อย่าบอกนะ นั่นไง ผมเคยเห็นคนติดคำสาปนี้นะครับ อ่ะ ทำไงต่อ อ่ะฮะ ผมว่า คำสาปพื้นเป็นลาวากับ พิการทางสายตาเนี่ยเลวสุดแล้วที่ผมเจอมา เดี๋ยว อ๋อเว้ย ไม่เป็นด้วย อ๋อแยม ผมขึ้นบันไดไม่ได้ เดี๋ยว ผมขึ้นบันไดไม่ได้ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวรีก่อน โอเค ผมลบคำสาปออกหมดแล้วครับเย้ โอเคเพราะว่ายังไงผมก็ต้องทำเพื่อขึ้นมา อันนี้นะผมไม่รู้แหละ มันลบอย่างนี้ <coughs> ฮะดินระเบิด ระวังดิน โอ้ยระวังเบื่อ หันเรียบร้อย เอ้า ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ เอ้ย โม ฮะ อ๋อนึกว่าระเบิด อย่าแล้วดินระเบิดมันคือ ดินระเบิด งั้น ผมไม่ต้องรออะไรแล้วอะดิ ผมปลอดภัยใช่ไหม ดินระเบิดมันคือผมอยากรู้ ดินระเบิดใช่ไหมถ้าผมไปเหยียบ อะไรอย่าบอกนะมันจะระเบิด ผมต้องเหยียบอะไรก่อน ถึงจะระเบิดอ่ะมันบอกว่า เดี๋ยว อ๋อ ผมรู้ละ ดินระเบิด นี่ไง นี่ไง ผมเจอละ มันพูดสำหรับตัวเอง ตุ้มนั่น โอ้โห ผมขุดดินได้ไหม แขนเป็นเงี้ยเดี๋ยว ถ้าแขนผมเป็นงี้แล้วผมขุดดินได้ไหม โอเค ผมต้องระวังระเบิด มาด้านหนึ่งเมื่อกี้เดี๋ยว จึ๊บ เปิดได้ เปิดไฟไม่ได้ โอเคนะครับเปิดไฟไม่ได้ มาดูกันมันอยู่ตรงไหนอีกผมจะเหยียบ ผมอยากเหยียบ เหยียบดีมีบูม เพื่อนมันไป เล่นตรงหมดแล้ว อ๋อไม่ใช่มันรีได้มันรีได้แล้วทีนี้ผมต้องการเหยียบระเบิด แล้วมันไม่มางั้น ไม่ต้องหา อันนี้คือ <laughs> ฝนตกจดหมายคือโอ้โห ทับหัวผมได้เลยไหมเนี่ย ฮะ ผมจะปลอดภัยไหมนกแก้ว หยุดคัดลอกตัวเองคือนกแก้วคำสาปปลอดภัยงั้นผมต้องเปิดเสียงใช่ไหม นี่ มัน ผมไม่รู้ว่ามันทำไง มันคืออะไรแต่มันปลอดภัยก็ดีแล้วผมไม่อยากเปิดเสียง มันหนวกหู ดีแล้วครับคำสาปปลอดภัย บุญผมอะแกเสียงนกแก้ว อย่างนั้นมันบอก แลนบอมดินระเบิดใช่ครับผมไปนั่นแล้วแหละคือแลนบอม ใช่ไหมครับ โอเค แล้วทีนี้ก็ต้องข้าม แล้วก็ อะไร เดี๋ยว ยังไม่อยากบังตกโลกครับ เดี๋ยว หัว เนี่ยง่ายๆนี่ เป็นไงผม super genius เนี่ย อีกแล้วเหรอ ผมโดนคำสาปนี้มาบ่อยแล้วไม่ใช่เมื่อกี้ผมก็โดน ผมอยากรู้มันคืออะไร ไม่ได้อ่านด้วย
เออหนูของพี่เขาไม่ตอบว่าเบิกได้ไม่ได้ใช่ไหม
ยังดิพี่ยังไม่ได้เจอหมอเลย
อ๋อต้องให้เราเจอหมอแล้วถึงจะให้เขาเช็ค
เสียงแค่เสียงแม่ผม
ก็ เจอหมอหมอต้องว่าจะให้
นะ จีแมน
test หรือเปล่า
อ๋อ จะเป็นต้องเทสหรือเปล่าใช่ไหม
ต้องช่วยจีแมน
อืมก็ต้องคุยไง ต้อง test แล้วเขาถึงจะเช็คให้
ผมต้องช่วยจีแมน
อืม จากวันนั้นถึงวัน จากวันนั้นมายังไม่เห็นพี่กรดังเลยนะ
ฮะ
จากวันนั้นมายังไม่เห็นพี่กรดังเลยนะ
คนก็ได้ยินนะบางวันก็คนดัง
โอ้เหรอ
ผมต้องหาวิธีช่วยจีแมน ยังมี Skibidi Toilet อยู่ อันนี้คือ ทำไมผมลอย <laughs> ทำไมผมลอย อ๋อ ผมขึ้นสวรรค์ มาอีกแล้ว อีเวนต์นี้ ก่อนลงคลิปผมก็เจอ โมโน ใครปิดสีมันคงอยู่แล้ว อย่าบอกนะ นั่นไง สีหาย แต่ไม่เป็นไรมันเซฟบ้า เย้ผมขึ้นสวรรค์ ผมขึ้นต่อดีกว่า เดี๋ยวผมอยากไปชั้นต่อไป ผมอยากไปสวรรค์ชั้นต่อไป อันนี้คือชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งผ่านไป เดี๋ยวชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองติดกัน เล็งดีๆตอนขึ้นผมตกอีกแล้ว งั้นก็ไม่ต้องขึ้นครับ มันคืออะไรครับ ช่วยบอกหน่อยมันคืออะไร เลียนแบบ คำสาปปลอดภัย จะ สุ่มมาเลยมั้ยล่ะ อ่ะผมแตะตัว ต้องแตะตัวคนอยู่ กินผมเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยน เอา เรื่องเดี๋ยว ผมจะก๊อปปี้คนไปเนี่ย ไม่ใช่เขาเดี๋ยวเขาจะแบนผมนะ ผมเจอแล้ว นี่ สวัสดีเพื่อนฝาแฝด เรามีฝาแฝดเพื่อน มัน มาดูฝาแฝด มันจะมีคนอยู่ในนี้ไหม ต้องมีครับ ผมเช็ค นั่นไงผมเรียบร้อยแล้ว ครับ โอ้โห เกลียดอันนี้สุดครับ นั่นไง โอ้โหแต่ผมเกลียดอันเนี้ยสุดละไม่เกลียดอันนั้น เดินช้าไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ดีกว่าสายตาเสีย เฮ้อ นี่ ขึ้นมาวันนี้ วันนี้แบบ มีอะไรให้ช่วยบอก เอ๊ะ มาละ มันคือ อ๋อหอยทาก ที่ตามไล่ฆ่าเรา วิ แต่คำสาปนี้มันจะอยู่ตลอดไปงั้นแสดงว่าถ้าผม มีการทางสัตว์โอ้โหนั่นไง นั่น ไม่เป็นไรครับ ผมเดินไปจุดเซฟก่อน ผมว่าคำสาปนี้แย่สุดแล้ว โอ้โห ผมอยากได้อันนั้นกลับมา ผมอยากได้อันนั้นกลับมาสุดละ โอเค ตอนนี้ผมต้องกินละ